โอเค stream
เอ้ยหน้าบีตัว
Scanning ahead.
Smoke's down. Locating targets.
อุ้ย ปล่อยมาไกลจังวะฉัน
เข้ากาลาด
เอ้า ไกลก็ได้
อ๋อ
Spike planted.
นั่นสิ โอเค ไม่มีใครแจ้งตรงแจ้งเตือน
เก่งมาก
Someone
Got one.
นี่อะไรอ่ะทำไมเซฟกันอ่ะ
โอ
One enemy
้ ย
สวย
remaining.
อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้โหชัวไอายขอบคุณ
อืม
Def, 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 one.
วางกระดาษ อ่ะ
I'd let this thing go off.
เอ้า สวย
วางฉี่
บอลทูบีมากเลยอ่ะ
Myself right now. Y'all better keep up.
เดี๋ยวขอดูหน่อยฉัน stream ยังเนี่ย stream ละ stream ละ stream แล้วนะจ๊ะ สวัสดีคนดูหนึ่งคนถ้วน If you take just a little bit night, just believe it.
เอเอเอ
โอเค
เอ
เอ
เอเอ
มึงต้องบอกเพื่อนๆเว้ย
กูบอกเลยเนี่ย
All missiles away.
มันว่าเข้ามา Inside one
มีฮิวไหม
กูขึ้นละ ไม่มี ฮิวนะทีมเราอะ
Spike down A.
อื มอะไรวะพวกมึงดูยังไงเนี่ยไอ้นั้นมาจากไหน วะ
One enemy remaining.
ทุกคนดูได้ดีแล้ว
อ๋ออันเดอร์ เดี๋ยวรู้
ฟัง
Last player standing. Clutch.
โอ้
ไหนซื้อไหนซื้อ
น่าสื่อน่าสื่อไกสื่อไกสื่อไกสื่อ
ใน TikTok มันต้องรอเข้ายืนยัน1วันวะจะบ้าและน่าจะได้ stream พรุ่งนี้ TikTok
อืม
Can you buy Tejo? Tejo.
เจโจ
ใครอ่ะ
ดอกดอกโซว่า
โอ้โอ้ my money
Turret out.
ยิงเยอะไม่ใช่ว่าจะได้ปืนนะน้อง คือยิงเยอะไม่ใช่ว่าจะได้ปืนนะทุกคนใน stream ที่เขาดูอยู่ เรา
อย่าหาว่าพี่สอนนะ
<laughs> นี่ดูก่อนเทโจยิงเท่าไหร่น้องศูนย์ จะบ้ามา
All missiles away.
มีจำนวน
จากไหนล่ะ
Garage, one garage.
ไหม มันพอ
เฮ้ยจะบ้า
พัน
มันว่าไปแล้ว
ฉันกำลังไป
Life
Spike planted. Last player standing.
Right side, right side. Right side. KJ.
Deleted.
Garage, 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 garage.
One enemy remaining.
โอ้คนไม่น่า เฮ้ยคมเกินไปปะ อยากได้ช็อตนี้
ไฮไลท์ป่ะเมื่อกี้
อยากได้ช็อตนี้เข้าไปดูในช่องอิราฟันสายแมเลยนะครับกำลัง
มีไฮไลท์ป่ะ
stream อยู่ คือแบบแม่นเกินอ่ะ
เมื่อกี้โหดป่ะ
คือแบบฟุกมากทำได้ไงอ่ะความฟุกนั้นน่ะทำไงสอนหน่อย
อุบาท กูนึกถึงอันนั้นอุบาทของโอปออะ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เนี่ยไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่ออุดหูตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่จริง
รอตายเลย
ขอโทษนะคะ
Locating targets.
หล่อตายแล้วอุบาท คือไม่
Two suppressed.
ทรีทรี ตึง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 
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ตึงตึงตึง
All missiles away.
I want you to stay มันว่ามาแล้ว Oh no KO low mini A bro
อืม
โอ้โห
Spike down A.
ฉันส่งข่าวให้เพื่อนแบบรวดเร็วแล้วนะเพื่อนยังมาช้า
I know exactly where you are.
โอ้โหโซว่า
Spike planted.
เห็นโซว่าไหมนี่
<laughs> ไหนดูดิ
ไม่ทันแล้วฉัน แก
Last player standing.
อ๋อแต่ว่า ไปดูใน YouTube ได้เหมือนกันในช่องอิราฟานซาลแมชโซว่าโหด
เออ
ด้านบนเฮเวน
มีคนดูไหม มีคนดู
ไม่มี
Drink some water, reload your
มัน
แต่ลิงก์นะ
mags, let's get back out there.
อัลกอริทึมมันยากอ่ะ เอาแบบลิงก์ในนี่หรอ
อืม
ในไอจีหรอ
ทำไมไม่ เชื่อมกับ Discord อะเวลาแบบ เวลา stream จะได้เห็นอะไร
อ๋อ ไม่เอาเดี๋ยวพี่ทำงานเห็น ไม่เอา ฉันมี Discord ที่ทำงานอยู่ไง มันเปลี่ยนให้ได้ไหมแบบว่าเซิร์ฟเวอร์นี่
เขาก็ไม่ได้ทำเวลางานไหมอะ
มันก็มีผลทางอ้อมไง
ก็ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่มันก็ไม่ขึ้นเนอะอะไรนะ
ผลทางอ้อมอะ
C, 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 C.
แบบว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ทำไมแทนที่จะเอาเวลาว่างไปหาความรู้นี่อันก็ทางอ้อมได้อยู่
ไม่เขาอาจจะบอกว่าเออเด็กคนนี้เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เนาะแบบ เออทำอย่าง
<laughs>
88 kayo. 43.
All missiles away.
Kermit, Kermit.
Drone going out.
เฮ้ยกระแรด
กระดาษกระดาษ
ไม่มีได้ไหมมันโรเทแล้วโรเทแล้ว เกี่ยวมากไหมเยอะมาก rotate rotate
เออกูยิง นะ
don't have cement
A.
โอเค
Can retake.
ไอ้เหี้ยนี่พอตายปุ๊บคือพูดมากอ่ะ
Spike planted.
I think right side.
ก็คนพี่เขายิงเยอะไงคุณพี่เลยแบบ
เฮ้ยเราจะไม่พูด
อ่ะ
Play together.
เราจะไม่ toxic
จริง
One hell, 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 hell.
Light munition.
เฮ้อเฮ้อ
All missiles away.
One enemy
ๆสวย
โอ้
remaining.
มากมี่
ยมีช็อตด้วยเออน่าสึ
นายซื้อ
คือเป็นตัวเบสให้สินะ
ถูก เขาเรียกว่าทำงานเป็นทีมไง
คือ คือเป็น ตัวเรียกร้องความสนใจอ่ะ <laughs>
Four.
เป็นแชร์ลิงก์ในไหนเดียในไอจีหรอ
A second wind.
อยากมีคนอยากให้มีคนมาดูแบบคุย
ได้
Come alive.
คุยเล่นเล่น เงาเงา
มามาเดี๋ยวกูแชร์ด้วย
ไม่มึงมัน คุยต้องเปลี่ยนชื่อช่องอ่ะ มันเปลี่ยนตัวนี้เลยได้ปะไม่ชอบอ่ะไม่ชอบให้แบบว่า ชื่อตัวเองอ่ะ <laughs> อย่างน้อยก็เป็นภาษาอังกฤษได้ปะ อ๋อนี่เปลี่ยนตรงนี้
อ๋อเอรฟานสาแลแมนเหรอ
เป็น Fantastic ดีกว่า
อุบาท เอรฟานอ่ะเออ แกต้องไปตั้งชื่อช่องก่อนนะจริงๆอ่ะก่อนที่จะ
ไม่ฟา
stream อ่ะ
ก็ Fantastic ไง
Who's next?
ไม่ใช่ไม่ใช่มาแบบอิรฟานไง มันไม่เก๋เข้าใจปะ มันไม่ใช่อ่ะ
ก็ Fantastic ไงก็ Fantastic อ่ะ โอเค
เปลี่ยนแล้วเหรอ
Spike planted.
เรา retake ไม่ค่อยได้อะ ฉัน มี ulti นะ
Scanning ahead. Stim beacon down. Found one. Come on, let's go! Watch your eyes!
เฮ้ย
Last player standing.
โอ้โหเพื่อน
ยังไงเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว
Enemy down.
แชร์ดีกว่าแชร์ดีกว่า
โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ไหวละ มันมีแต่การหลอกลวง
Watch them run when lit by my sonar.
จากการหลอ กลวง
That's when we strike.
ไหนเข้าไปดูซิ ส่งลิงก์มาที่กูไม่ได้ติดตามเลยอะรู้สึก
มันเขินอ่ะ แล้วถ้าแบบคนรู้จักมาดูอ่ะฉันอยากให้คนอื่นอ่ะที่ไม่ใช่รู้จัก
โอ้ย อยากดังไหมอยากดังไหม
<laughs> ยังไม่
Vamos.
ถ้าไม่อยากก็บอก จะได้แบบ ไม่ต้องแชร์ไม่ต้องอะไร
เขินหน้าเขินหน้าส่งไปก่อนเขินหน้าแต่ว่าส่งหมดดีกว่า
เขิน ทำไมไม่ส่งในอันนั้นอ่ะ
นี่ไหน
ส่งใน
อ๋อว่าใช่ลืมลืมลืม
ดิสดิสทำงานอ่ะ
All missiles away.
You had your fun.
ไม่ดิสทำงานอ่ะ <laughs> เฮ้ยเทโจไม่ช่วยเล
โอ้ timing จันติอยู่เนี่ย
ย
พี่โจจันติเนี่ย
Last player standing.
โอ้เทโชไม่ช่วยเลย
เทโจ เทโจไม่ช่วยเลยอ่ะ
เสียง
My ult is ready. Don't worry, you're with me.
เฮ้ยคลัตช์ว่ะเอาว่ะ แล้วอุบาทโดยชัดยี
This should be simple enough.
กอด
I flushed them out.
<laughs> แล้วสตรีม แก๊งป่วนวาโรยิงไม่เน้นแต่มันแน่นอน
อะไร
ถูกไง ก็ตามนี่ไง ว่าแต่มันไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยว่ะ อ๋อมันเป็นชื่อ ถ้าชื่อย่อๆฉันก็คือฟันไง FUN อุ้ย ฮัลโหล
Fantastic baby dance
มีโชว์แล้วเหรอ มีแชร์แล้วเหรอ
ทำไมอ่ะมีคนดูเหรอ
คุณดูเข้ามาสองคนแล้ว สวัสดีครับคุณดู สามารถพูดคุยกันได้นะครับ
เพิ่งแชร์ไหมอ่ะน่าจะมาจากดิสหรือเปล่า
All missiles away.
เมนเมนเมน
เอา
โอ๊ยทำไมตายกับยูรุตลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอโดรนนะทุกคน
Spike planted.
ไปเลยครับ
Drone going out.
ปูเชชวน นี่ปูสายลับ ปูสายลับ
Three suppressed.
ตายแน่ไอ้พวกด้านล่าง
แล้วกูไปดูใน
This is how it ends.
ช่อง
Grenade is live.
TikTok นะ แล้วเขาเรียกว่าปูทาราบะ
ปูทาราบะ
เรียกว่า
อู้
ไอตัวไอตัวสแกนอะ
Last player standing.
เรามาเน้นการใช้ skill นะครับ เราไม่เน้นยิงนะ ครับ <laughs>
ไม่แล้วเปิดสกอยให้เขาดูเร็ว
เปิดทำไมล่ะ สกอร์ไม่สำคัญ
No more doubts. We're ready.
เรา
เอา
เน้นชนะ เข้าใจเปล่า
เราไม่ใช่อย่างอื่นแล้ว เดี๋ยวแบบโซว่ามันต้องบีนแน่ๆแบบ ทำไมออกันอยู่เอเยอะอะ
Can someone go to C?
หึพูดถึงใครอ่ะ
ไม่รู้
วันนี้ โอ้
โอ้มัน เป็นเลย
โอ้ยิงไม่แม่นแล้วว่ะทำไมอ่ะทำไมยิงไม่แม่นแล้วว่ะ
พอ stream แล้วป่ะเขิน
เออใช่ป่ะ
All missiles away.
สตีทำให้เขินหรือเปล่า
Smoke's down.
<laughs> ทำไมเล่นช้าจากฝั่งนู้นมีตังค์ไหม
กระดาษกระดาษกระดาษ
โอเค
ซีซี
If you take โอ้ยคือแม่นเกินป่ะเคเจีย ก็โมเลสโกไปแล้ว นี่แหละนี่แหละ อุ้ย พี่คืออะไรอ่ะ
All missiles away.
มีการอ่านเกม
30 seconds left.
ใช่งานเกมเป็นไงล่ะ
อ่านเกมได้แบบ
จึ้งอะดิ
ว่า
One enemy remaining.
จึ้งอะดิ
เหมือนเดา ข้อสอบเล
Spike down, C.
ย
มาดิ
เอ้ยเคเจ
มาดิ
คือ
มาดิคลาสสิกสองตัว
เคเจ are you smart มีการยิงไปนะครับ <laughs> คือแบบ
<laughs>
เขาแบบอันนี้ไงเขา ยิงโหดไงเขาก็เลยแบบเก๊กหน่อย
เคเจอยู่เสมอ <laughs> แล้วแบบทุกคน แบบ น่าจะแบบ เสมอไม่น่าจะเล่นได้แค่นี้นะ
นี
จริงจัง่
แบบถ่อมตัวด้วยไงเออเล่นได้แค่นี้
เอเอเอ
All missiles away.
โอ้โหนี่ไง105
ว้าว ทำไมเจ้าถึงมาแฟรงค์อย่างนี้ล่ะ มันน่ากลัวนะ
<laughs>
อุ้ย
ครบครบโล ครบโล
ปูสายลับ
Spike planted.
โนปูสายลับ
One suppressed.
บูทาราบา <laughs> บูทาราบา
Last player standing.
ไม่มีใครเห็นนะ
ใน YouTube ใน YouTube นี่มันดูได้ไหมว่าใครดูอยู่อะแบบ
ดูไม่ได้
แอคที่ดูอะ
นอกจากจะแบบเวลาเมนอะก็จะเห็น
ได้
ว่า
Last round before the switch.
ใครเมน
You want to survive?